ทีนี้ก็มาถึงคำว่าแก่ คำว่าแก่นี่ เอาตามตัวหนังสือกันก็ได้ คำว่าแก่ มีสองความหมาย คือแก่ไปจากภาวะที่อ่อน แก่ไปจากภาวะที่อ่อนอ่อนยังใช้อะไรไม่ได้พอแก่ก็ใช้ได้ ไอ้แก่อย่างนี้เป็นความเจริญเป็นไปเพื่อความเจริญ นี่แก่ความหมายหนึ่งมันแก่ชราภาพมันใช้อะไรไม่ได้ ดูดีว่าแก่นี่มีอยู่สองความหมาย แก่หนึ่งคือมันมันมี เป็นไปในทาง เจริญขึ้นจนถึงขนาดที่จะใช้ประโยชน์ได้นี่ก็เรียกว่าแก่ขึ้นมาแก่ขึ้นมา ที่แก่ความหมายหนึ่งมันแก่ชราภาพมันจะเน่าจะเอาไปทิ้ง ระวังเลือกให้ถูกว่ามันควรจะแก่กันในลักษณะอย่างไร ถ้าแก่ด้วยอายุ มันก็ความหมายหนึ่ง ถ้าแก่ด้วยพระธรรมมันก็อีกความหมายหนึ่ง แก่ด้วยอายุมันก็ชราแล้วก็ชราปีทุกขา เข้มแข็งแล้วก็ทรุดโทรมมันแก่ด้วยอายุ ถ้าแก่ด้วยคุณธรรมแล้วมันจะไม่ทรุดโทรมมันจะมีดีโดยส่วนเดียว ในวิธีปฏิบัติ ก็อยากจะกล่าวว่าปฏิบัติให้เป็นหนุ่ม ที่ไม่รู้จักแก่ให้เป็นหนุ่มที่เป็นอมตะเป็นนิรันดร คือการทำให้เข้าถึงธรรมะ ที่เป็นสุญญตาเป็นอนัตตา คือเป็นวิสังขารไปเลยมันเหนือสังขารแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่แก่ ให้จิตมันเข้าถึงธรรมะสภาวะนั้น มันก็ไม่รู้จักแก่ มันจึงเป็นเหมือนกับหนุ่มสาวที่เจริญถึงที่สุดแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงอีกเลย อย่างนี้ว่ามันแก่ขึ้นมาถึงขนาดที่ดีที่สุดแล้วมันก็หยุดอยู่ที่นั่น นี่คือการปฏิบัติพระธรรม มันจะต้องเป็นอย่างนี้